สวัสดีค่ะ ดิฉันนิชาทิพย์อุบลบานชัยโรจน์นะคะ พัฒนาการอำเภอนาทม วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนออกมาเยี่ยมชม แปลงโคกหนองนาของนายวิศรุตบุญนางนะคะ ค่ะ เรามีทีมงานพัฒนาชุมชน เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวคณิษฐาชัยบินนะคะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาทมค่ะ วันนี้ลงมาเยี่ยมเยียนมาติดตามความก้าวหน้า
รับ
การขับเคลื่อนโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนานะคะ แปลงของ คุณพี่วิศรุตบุญนางและก็ แม่บ้านนะคะรวมอยู่
ไม่แซงมันนี่
นี่
ด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีท่านผู้ใหญ่ บ้านนะคะ ท่าน
ผู้ใหญ่สุขี
ผู้ใหญ่สุขีราชมแล้วก็ พี่สุขสันต์โพธาที่โสมนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนแดงค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็ ท่านผู้ใหญ่บ้าน เอาให้ท่านผู้ใหญ่บ้านก่อน
เอาไม่นานลงแล้ว
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมผู้ใหญ่สุขีลาชมครับ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านดอนแดงครับหมู่สองนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมวิศรุตบุญนางเจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดลครับ
ค่ะอันนี้ผู้ผู้ช่วยนะคะ
ค่ะ สานางสุขสารโพธิทัศโสมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนแดงหมู่สองค่ะ
อ่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อันนี้คุณนายค่ะคุณนาย
จ้า
<laughs> คนดำ
คนดูแลคนดูแล
คนดูแลสวน
แนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่อนางแสงมณีบุญนางจ้า
ค่ะหรือพี่แสงนะคะค่ะวันนี้อ่าจะพาไปเยี่ยมชมอะไรบ้างคะในแปลง
สวน
สวน
สวนไอโคกหนองนาพื้นที่ตรงนี้หนึ่งไร่นะคะทำเมื่อปี
จ้า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพิ่งทำได้ปีเดียวว่าเราไปดูผลผลิตกันว่ามีอะไรบ้างในไอโคกหนองนาในพื้นที่ตรงนี้นะคะขอเชิญพี่
วิสรุต
วิสรุตค่ะเชิญค่ะ เชิญพี่แสงพาไปชมค่ะนะคะ
ครับนะ ครับ
อันนี้เป็น
ตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้อันนี้ต้นยางนา
ยางนาก็กำลังขึ้นแล้วนะคะ
คือเราปลูกแซมกันนะคะ เดี๋ยวอ่ากล้วยก็จะหมดไปเป็นพี่เลี้ยงกัน
เป็นพี่เลี้ยง ซึ่งกันและกันเนาะ อ่า อันนี้ขนุนก็เริ่มโตแล้ว
อันนี้อะไร
อันนี้อะไรคะ งง
มัน
มัน
มัน มันเนาะมันสำปะหลัง
มันห้านาที
มันห้านาที
มันห้านาทีครับจะเป็นสำปะหลัง
อ๋อมันห้านาที
มันสำปะหลังห้านาที
คือนึ่งสุกภายในห้า
ห้านาที
ห้านาที
นาทีนะคะ ก็เลยเรียกว่ามันห้านาทีค่ะ
อยู่ในแปลงเราปลูกอะไรเพิ่มเติมคะ
ค่ะตอนนี้มีแปลงปุ๋ยหมักไหม อืม
มันก็มีต้น มีไม้ยืนต้นยางนาประดู่ไม้สัก แล้วก็มีกล้วยมีมะ เออฝรั่ง มันสำปะหลังตะไคร้
มีผลผลิตอะไรที่อยู่ในแปลงของเราแล้วเรานำไปขาย
มีกล้วย
กล้วย
เอ่อแล้วก็พริก
พริก
อ่าแต่ตอนนี้พริกมันปลูกไม่ได้เพราะว่ามันฝนมันเยอะมันมันเป็นชื้นเกินมันบัวก็มีแต่ปีนี้มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรมันครับ
เรามีรายได้จากการขายบัวในแปลงโคกหนองนาเราไหมคะ
มีเมื่อก่อนบัวมันก็มีรายได้อยู่ประมาณอาทิตย์ละพันห้า
การลดรายจ่ายภายในครัวเรือนวันละเท่าไหร่คะ
มันก็ลดเยอะอยู่เหมือนกันไม่ต่ำกว่าวันละร้อยอ่ะ
ปลาปลาธรรมชาตินี้ก็คือปลามาจากหนองหรือว่าเราปล่อย เองไว้นานแล้วคะ
ปลาจากหนองเรานี่แหละเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปไหน
อืม เป็นสระบัวเนาะ
ได้ขายไหมคะปลา
ขายแต่หน้าแล้งครับหน้านี้ยังไม่ได้ขายก็ขอขอบคุณพัฒนาชุมชนครับที่ สนับสนุนโครงการโคกหนองนาโมเดล ให้โอกาสกับผมที่ผม ได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้ทำมาทำสวนแบบเกษตรพอเพียง เพราะว่าชีวิตของผมก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆมีรายได้ประจำ
ค่ะ ค่ะ มีความสุขไหมพี่
เพราะว่ามีความสุข
อ่าสุขแบบพอเพียงเนาะ
อยู่กับครอบครัว อยู่แบบพอเพียง
ไม่ต้องออกไปทำงานที่ไกลๆเนาะอยู่บ้านเรา
ไม่ต้องไปซื้อหาพืชผักสวนครัวกิน เราปลูกกินเองได้
ถ้าสมมุติจะมีคนเข้ามาเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้ของพี่พี่สามารถ ให้เขาสอนอะไรให้เขาทำแบบที่พี่ทำได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ทำ มันก็ทำน้ำหมักได้ทำน้ำหมักพวกทำน้ำหมักห่มดิน
อ่า ค่ะ
อืม
อ่า ปลูกพืช
อืม
อ่า
ยืนต้นพวกนี้ปลูก
ค่ะ
ค่ะ
กล้วยบง
ปลูกยังไงให้ให้พืชโตเร็ว
ให้
ครับผม
สวยอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้พี่มน
อุดมสมบูรณ์มาก
ใหญ่มากขนาดเพิ่งปีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็ดูแลประจำเลยมันมาช่วงเมื่อกี้นี่มันบ่ค่อยได้
ดูแล ใช้ชีวิตอยู่ในนี้เลยใช่ไหมพี่โอเคค่ะ
ครับผม
ครับ
อยู่บ้านอยู่ในบ้าน
ผมนะครับผู้ใหญ่บ้านดอนแดงหมู่สองนะครับหมู่บ้านนะครับที่มา
เฮ้ยนี่อย่างว่าที่คนละมาปลูกเองไปดู
เบิ่งนะครับหรือว่ามาดูนะครับแปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับของนายวิศรุตบุญนางนะครับ
กล้วยแล้วสวยงาม แต่ก่อนเราไปกรุงเทพที่นี่เขาจะมาอยู่บ้าน
นี่ก็เป็นต้นแบบนะครับของหมู่บ้านเฮานะครับ
กล้วยบ้านเฮาแล้ว
และก็สิต่อไปก็สิเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ
เลี้ยง
ในในการเกษตรนะครับ
นี่บ่ได้มาบาง
เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เดือน
เพราะว่า
พฤษภามานี่
บ้านดอนแดงนะครับหรือว่าชุมชนบ้านดอนแดงก็
แต่ว่านะมันไม่ที่มาเห็น ก็เลยแต่ก็เห็นนี่ว่ามันงาม
เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ได้
เพิ่นไปเห็นทางนี้ละทางนี้คือ
นำปราชญ์นะครับของ สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับหรือว่าในหลวงเนาะนะครับ
น้ำก็เลย ต่อยอด
มาดำเนิน ในชีวิต กิจประจำวันนะครับเพื่อ
ที่จริงที่บอกเพิ่นเพิ่นหากินช่วงเลาะลงมาเลาะมา
ลดนะครับรายจ่ายนะครับในครอบครัวแล้วก็
แปลงนะ
เฮ็ดรายได้นะครับ ให้ครอบครัวนะครับ ก็ให้อยู่ดีมีสุขนะครับ ตาม รอยของพ่อนะครับ ดังนั้นก็ ต่อไปนะครับ แปลงของนายวิศรุตบุญนางนี้นะครับ ผู้ใดนะครับ หรือว่านะครับท่านใดนะอยากอยากมาเรียนรู้นะครับ ก็มีทางพชนะครับของอำเภอนะครับ ก็เป็นต้นแบบเนาะหรือว่าเป็นเป็นแบบให้นะครับสำหรับครัวเรือนของ
จะเฝ้าตาจะเฝ้าตาให้เขาถ่ายรูปกัน
นายวิศรุตบุญนางนะครับ ก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ ก็มาเบิ่งนะครับ มาให้กำลังใจนะครับก็
บอลเลยตัดให้เขากิน
โอ้เป็นที่พอใจนะครับกับทางพศอำเภอนะครับ ให้ความสนับสนุนและก็ให้โอกาสนะครับครัว
ถ้าน้ำบ่แช่ห้างนะมันสิงามขึ้นทั้งๆกล้วย
เรือนนะครับที่เป็นต้นแบบนะครับของ
มันน้ำแช่ห้าง
โคกหนองนาโมเดลนะครับ มาเบิ่งแล้วผมก็ภูมิใจนะครับที่ ราษฎรนะครับได้มีรายได้นะครับ เพิ่ม นะครับรายจ่ายก็สิลดนะครับ เพราะว่าในครัวเรือนเพราะว่าอีหยังหรือว่าพริกนะครับ เรื่องอาหารนี่ก็ มีครบนะครับ ถึงสิบ่สมบูรณ์นะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ แต่ ก็พอ ลดรายจ่ายในครัวเรือนได้นะครับ ดังนั้นก็
แล้วก็ช่วยเหลือชุมชน
และก็ช่วยเหลือ <laughs> ชุมชนนะครับ ในการงานบุญเนาะนะครับเพราะว่า ส่วนใดนะครับที่ ชุมชนนะครับขาดเคินก็
อย่างนั้นที่บอกเพิ่นไป
มานะครับ มาขอเพื่อนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นครัวครัวนะครับ
เพิ่นมาอยู่บ้านเนาะ
อยากให้มาอยู่บ้านที่กรุงเทพ
ครัวเรือนต้นแบบนะครับของชุมชนนะครับ
ผมเป็นแปลงต้นแบบนาข้างเคียงเห็นแล้วเขาก็เอาไปทำเหมือน แปลงของผมครับเพราะว่ามันเห็นมีรายได้แล้วก็ลดรายจ่าย อย่างแบบพอเพียง แปลงข้างๆเขาก็ทำสวน
โคกหนองนาพาสุขอำเภอนาทม